สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมจะมาปลูกต้นขนุนนะครับ มาทำสวนรอบสระนะครับ ตามมาเลยครับ ปลูกของกินไว้เยอะๆครับ จะได้ไม่อด นี่ครับ ขุดใส่แค่นี้แหละครับ ไม่ต้องใส่ลึก โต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 ไวๆ มาฝั่งนี้อีกครับ อุ้ย เหยียบ อะไรนี่ แตงกวา มีทุกอย่างเลยครับ มีทั้งแตงกวากล้วยพริก มีทั้งต้นหญ้าด้วยครับ หญ้าหวาน อิสราเอล อยากจะกินอะไรก็ได้กินนะครับเนี่ย เราต้องทำอย่างเงี้ย อยู่บ้านเรา มีใบบัวบกด้วยครับ ต้องปลูกใบบัวบกด้วยครับ จะได้กินครับ ปลูกใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ เดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง ไหนต้นขนุน ต้นขนุนก็ที่เรากินนี่แหละ เอาเมล็ดมาเพาะไว้ ให้มันขึ้นแล้วก็เอามาปลูก อ้าว ได้แล้วสองต้น มา มา ตามมา ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ปลูกไว้รอบสระ ในสระน้ำเราก็เลี้ยงปลาไว้กิน ตามมา หมดแล้ว นี่ตรงนี้ก็มีต้นมันด้วยครับ มันเทศ